ไอ้เจ้าเอา อ่า
お願いします。勝負よ。
เกิดเหี้ยอะไรขึ้น
กดผิดสัตว์
เกิดเหี้ยอะไรขึ้น
เอาแม่งอย่างนี้แหละมานะครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในเกม Cardfight Vanguard กูกดผิดมันก็ไม่เชิงกดผิดขนาดนั้นหรอกคือไอมันอีกฝ่ายนึงเนี่ยมันจะใช้ศูนย์สี่ไงเออแล้วเราแบบเด็กเงือกอ่ะเออก็เลยยังไม่อยากแบบว่ายังไม่อยากสู้กับศูนย์สี่ขนาดนั้นนะครับรอของมันออกก่อนดีกว่าแต่ว่าอ่ะไม่เป็นไรไหนๆกูก็มาแล้วเอ่อวันนี้เป็นปีกดำนะครับน้องชื่ออะไรวะ
ปีกดำช้ำรัก
เออปีกดำช้ำรักนะครับ
ใช่ด้วยเหรอไอ้เหี้ย
เอ่อเก็บเก็บอะไรดีวะอันนี้อยากเก็บไว้นะเอาอันนี้หาตัวเท่าไหร่ครับอันนี้เก็บบวกหนึ่งเก็บไปก็ได้อ่ะเก็บหนึ่งไปเก็บสอง
スタンドアップ。ヴァンガード。
โอ้น่าเป็น
私のターン。
เกรดหนึ่งสองใบนี้นะแล้วผมได้เริ่มก่อนด้วยซึ่งอาจจะดีละมั้งเพราะว่าอุกกาบาตนะครับเริ่มหลังอาจจะเสียเปรียบเรานิดๆหน่อยๆอ่ะทิ้งไปอะไรครับ skill ครับ
スキル発動。
น้องปีกดำครับบาย top deck หนึ่งใบเป็นปีกขาวนะครับเป็นเลขคี่เนาะเลขคี่จะเป็นปีกขาวนะครับเลขคู่เป็นปีกดำผ่านเลยไม่มีอะไรเธอแรก
ターンエンド。スタンドアンドドロー。
เอ๊ะเดี๋ยวนั้นเราเป็นปีกขาวใช่ปะอ้าวเป็นปีกขาวนะครับเราจะ soul blast หนึ่งแทนการทิ้งมือหนึ่งใบได้อ่ะทางนู้นก็เป็นคุกนะเอ้ยไม่ใช่เป็นคุก
キル発動。
เป็น เอ่ออุกกาบาตมา skill ride line นะครับเปิดเจ็ดเอาอุกกาบาต
セットオーダー。
ขึ้นมือนะครับน่าจะกี่ใบก็ได้ปะ
キルを発動するわ。
เออเอาเลือกอุกกาบาตกี่ใบก็ได้นะครับจากที่เจอเอาขึ้นมือถือว่าเก่งมากนะ
ヴァンガードにアタック。
เดี๋ยว list อุกกาบาตศูนย์สี่เนี่ยผมเปลี่ยน
ノーガード。
ผมเปลี่ยน
ドライブチェック。
เยอะอยู่นะจัดไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ヒールトリガー。
เดี๋ยวรอของมาแล้วเอ่อก็คงจะได้รับชมกันนะครับ
ダメージチェック。
โอเคเดี๋ยวเช็คครับโอ้โห persona ไม่นะถึงแม้ว่า
ターンエンド。
deck นี้จะไม่ต้องมี persona ขนาดนั้นแต่ว่า
私のターン、ドロー。
ไม่ใช่จำไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องมีสิมันจำเป็นนะครับต้องมีอ่ะอันนี้ skill ครับผมเกรดหนึ่งถ้าเป็นปีกขาวนะ soul blast หนึ่งแทนการทิ้งมือได้ครับเพื่ออะไรเนาะอืม skill ครับ
スキル発動。
เก็บ การ์ดใน bind zone กับใต้กองแล้วก็ bind top deck
バインド。
ก็ยังเป็นปีกขาวอยู่นะ เฮ้ย เป็นตัวนี้ด้วยนะครับ เกรดสามอันนี้ถือว่าดีนะ
スキル発動。
มันจะแสดงผลทั้งคู่นะครับ ก็เท่ากับว่าจะเป็นปีกขาวแล้วก็ปีกดำด้วย อ่า ของดี ของดีนะครับ อ่า แล้วทีนี้ skill สองอย่างมันก็จะติดเลย turn หน้าคู่แข่งก็จะ เอ่อ เอ้ย ไม่ใช่ คู่แข่งก็จะใช้ trigger ไม่ได้นะครับ ก็คือเขาจะปา trigger มาไม่ได้ ในขณะที่น้องโจมตีนะครับ แล้วก็ยังกด skill บวกคีได้ด้วยนะครับ อ่ะ มา counter blast หนึ่งครับ
スキ ル発動。
คีบวกหนึ่ง งา คีบวกหนึ่งครับ แล้วก็ต้องขอกาดแต่ normal trigger ห้ามการ์ด
ヴァンガードにアタック。
นะครับ ถือว่ากดดันเขาได้ดีมากเลย
ノーガード。
ถ้าเราแบบเปิดคีอะไรอย่างเงี้ย
ドライブチェック。
มันก็จะอันนี้อีกไง ก็ไม่มีคีนะครับ แต่มีคีอยู่แล้ว ไม่เป็น ไม่เป็นไรหรอก
やられた。ダメージチェックね。
มา สองคีครับ โดนไป ตึงๆ อ่า นี่ อันนี้ก็จะเป็นเกรดสามจากชุดศูนย์สี่เนาะ ที่แบบเก่ง
ダメージチェックね。
นะครับ เก่งเลย เก่งเลย อันนี้ก็น่าจะชุดศูนย์สี่เนาะ นี่นะครับ อ่า ศูนย์สี่ทั้งคู่เลยนะครับ นั่นแหละ ที่ยังไม่ไม่
スタンドアンドドロー。
ไม่ ไม่เล่นโหมด hard ก็เพราะว่าอันนี้แหละ มันใช้ของศูนย์สี่ไง
ライド、スキル発動。
ก็ ride เป็นเกรดสองครับ skill soul blast สาม จั่วหนึ่ง อืม บวกห้าพันด้วย
コール、セットオーダー。
อ่า skill ครับ เอ้ย ไม่ใช่ skill call เกรดสองลงมา
スキル 発動。
แล้วก็ set order ครับ soul charge ด้วยนะ อืม ก็ soul charge ติดเป็นอุกกาบาต
ヴァンガードにアタック。
จากชุดศูนย์สี่อีกแล้วนะครับ อันนี้ปล่อยนะ
ノーガード。
ปล่อย van นะครับ
ドライブチェックね。
เพราะว่าไม่มี
ドロートリガー。
<laughs> โอ้โห กะว่าจะปล่อย van แล้วการ์ดข้างซะหน่อย แต่ว่าดูเหมือนจะไม่ได้การ์ดแล้วนะครับ เว้นแต่ว่าจะได้ trigger
ダメージチェック。
โอเค ถ้าได้ trigger เราก็การ์ดหน่อยละกัน เพราะว่า deck นี้ ไม่ค่อยได้ใช้ blast เยอะมากหรอกมั้ง ใช่ไหมเดี๋ยวขอนึกก่อนนะ
ヴァンガードにアタック。
อันนี้หนึ่ง อ๋อ อ่ะ ไม่ป้องกันแล้วกันคือ
ノーガード。
ใจหนึ่งที่ไม่อยากการ์ดอะ เพราะว่า
ダメージチェック。
มันไอ้นี่ครับ มันอุกกาบาต
ドロートリガー。
<laughs> มันอุกกาบาตอะ เดี๋ยวมันเช็คโม้ใส่ผมชิบหายเลยนะ มันเช็คโม้ใส่นี่คือซวยเลยนะครับ
ターンエンド。
อ่า มาเข้า turn เกรดสามครับ
私のターン。ドロー。
มาละ นี่ล่าสุดกูก็จำชื่อน้องไม่ได้แล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยมันชื่ออะไรวะ อ่า ผมจะทิ้งเป็นนี่เลยแล้วกันครับ
これで勝負を決める。
มา
ライド。
ไลโด ปีกดำครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร สรุปว่าชื่ออะไรวะ
ช้ำรัก
จำ <laughs> เดี๋ยวนะ ขอนึกชื่อกัน เอ่อ Alestiel เออ Alestiel นะครับ Alestiel ปีกดำแหละ เรียกง่ายดีนะครับ
これが今の私のすべて。
skill
ช้ำรัก
バインド。
skill ครับเอาการ์ดใน bind zone ขึ้นมือ แล้วก็ bind top deck หนึ่งใบ โอ้ เป็นปีกดำ อันนี้ถือว่าซวยมากนะ ถือว่าซวยมากนะ เพราะว่ามันเป็นปีกดำ ซึ่งอย่างที่ว่าไปนะครับ เรา เราจัด deck มาเพื่อปีกขาวเนาะ What the fuck is this อ่านั่นแหละเราจัด deck มาเพื่อปีกขาวนะครับ เอ่อไม่ต้องไปสนใจเสียงนกเสียงกานะครับน้อง อันนี้ก็ปีกขาวใช่ไหมแต่เราบวกเกรดได้นี่ เราบวกเกรดได้ก็คือจากใบนี้ใช่ปะแต่อันนี้มันเลือก trigger อ่ะมันบอกว่า soul หนึ่งใช่ไหม retire unit นี้จั่วการ์ดหนึ่งใบเลือก trigger unit จาก bind zone เกรดบวกหนึ่งจนจบ turn นะครับซึ่งไอ้ที่อยู่ใน bind zone อ่ะมันไม่ใช่ trigger เว้ยไอ้ที่อยู่ใน bind zone กูนะมันไม่ใช่ trigger เว้ย skill ของน้องคนนี้นะปีกดำเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีนะครับโดย boost เลือกการ์ดจาก soul หรือ rear guard หนึ่งใบกลับขึ้นมือนะครับถ้าเลือกจาก soul เอา unit นี้เข้าสู่ soul แล้วประเด็นคือใน soul กูก็ไม่มี persona ไง
コール。
อืมแล้ว turn หน้าไม่มี persona แล้วก็ใช้ skill ของน้องตัวนี้ไม่ได้ด้วยเพราะว่าตัวนี้มันบอกว่าเมื่อ Vanguard เข้าสู่สนามเยี่ยมนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นตาที่ดีมากอืมผม call ไปเลยแล้วกันครับ
コール。
อย่างนี้อันนี้วนได้เพราะงั้นผมจะผมจะเล่นเอาคีแล้วกันได้ปะมันจะมีเกรดเลขเลขคี่สามใบนะครับโอเคเล่นได้เล่นไม่ได้เพราะว่าคู่แข่งไม่เป็นเกรดสามเยี่ยมใช่กู <laughs> ดีเลย
ヴァンガードにアタック。
ดีเลยกู
ノーガード。
พูดเสียงดิบดีสัตว์ไม่ใช้ได้เฉยโอเคมีอย่างอย่างน้อยแวนก็ได้คีอ่าลืมไปว่าแวนคู่แข่งต้องเป็นเกรดสามก่อนครับ
ドライブチェック。クリティカルトリガー。ドライブチェック。
อ่ะเช็คสองขอ persona โอ้โหไม่มี persona อย่างนี้เล่นยากนะเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ตัวอื่นในการบวกเกรดมาแล้วอะ
これで終わり。アタッ
ไม่ได้ใส่ตัวอื่นในการ
ク。
ที่ที่มันจะบวก
やられた。ダメージチェックね。
ให้เกรดมันเพิ่มขึ้นหรือเกรดมันลดลงอะเอาไงดีวะมันจะเป็นปีกดำอย่างนี้ต่อไปหรือเปล่า
ダメージチェックね。
โอ้ my god ทางนู้นก็สองเช็คไม่มีอะไรนะกูเสียวมากเลยว่า turn หน้าแม่งจะได้ได้ขี้ใส่เนี่ยแล้วมัน twin ด้วยไงประเด็นอะอ่ะบูตตีครับ
ヴァンガードにアタック。
ใน soul มีอะไรใน soul มี
ノーガード。
เกรดหนึ่งกับเกรดสอง
ダメージチェック。
ยากละยากละเดี๋ยวมาดูกันนะว่า turn หน้าผมจะโดนอุกกาบาตตู้มเดียวตายหรือเปล่า
ヴァンガードにアタック。
ตีเลย โอ้ my god
ガード。
ทางนู้นก็กาดมานะครับหมื่นห้ากับห้าพันไม่ใช่ห้าพันนี่หมื่นห้ากับหมื่นหนึ่งนะไปสองหมื่นห้าอ่ะ skill ครับปีกดำเนาะ
スキル発動。
ไม่จบการต่อสู้ครับที่ unit นี้โจมตีเลือกการ์ดจากมือจากจากจากสนามหรือจาก soul ครับหนึ่งใบเอากลับขึ้นมือถ้าเลือกจาก soul เอาการ์ดจาก soul เอ้ยเอาตัวน้องเองเข้าไปยัด soul นะครับผมเลือกตัว boost ต่อหลังนี่แล้วกันเพราะว่าไอตัว
ターンエンド。
ไอตัวเนี้ยมันมันโดน retire ได้ไม่เป็นไร
私のターン。ドロー。
เพราะว่า มันไอนี่
ネルトリンガーにライド。
โอ้ว่ะ เชี่ย อุกกาบาตลงมามันก็โดน retire อยู่ดีเนาะ
スキル発動。
เพราะว่าเวลาอุกกาบาตตก drop มันจะ retire ใช่ปะ ก็เท่ากับว่าไอตัว <laughs> น้องคนนี้กูแม่งก็
コール、
ไม่ได้ใช้นะครับต่อให้มี Persona turn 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 ถัดไป
スキルを発動するわ。
โอ้โห แพ้ทางอุกกาบาตจัดๆเลยเนี่ย จริงๆก็ไม่ได้แพ้ขนาดนั้นหรอก ถ้าเกิดว่าต้นเกมเราดีกว่านี้
スキル発動。
เกือบดีแล้ว ถ้าเกิดว่าต้นเกมเราบายได้ตัวเนี้ย หรือบายเป็นปีกขาวอ่ะ เกือบดีแล้ว โห แล้วดู set order หกใบนะอ่ะ
ヴァンガードにアタック。
VanD มา
ネルトリンガーのスキル発動。
skill ครับ อุกกาบาต เอาอุกกาบาตลง drop มันจะมีอุกกาบาตใบใหม่ด้วยนะ เป็นอุกกาบาตสีม่วงนะครับ
スキル発動。
นี่ เป็นอุกกาบาตสีม่วงใบนี้ บายหนึ่งเท่ากับบายสองอะแหละ มันทำให้การบายอุกกาบาตห้าใบง่ายขึ้น
スキル発動。
นะครับประมาณนั้น แล้วก็พอบาย พอเอามาลง drop เสร็จปุ๊บ
バインド。
ตัวมันเองอาจจะถูกบายนะครับ อืม ไปอยู่ใน bind zone ถือว่าเก่งมาก แถมยังได้ยิงเขาหนึ่งใบด้วย
スキル発動。
สุดยอดจริงๆ แต่รู้สึกว่าอุกกาบาตใบนี้จะใส่ได้แค่สี่ใบมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
スキル発動。
อืม ก็ skill ของตัวนี้ครับ ถ้าบายอุกกาบาตครบ มันก็จะบวกคีเนาะ ผม พี จี ไปเลยแล้วกันช็อตนี้นะครับ คันเซนกาโด
スキル発動。完全ガード。
ข้อเสียเออ
ドライブチェックね。
ของ deck เนี้ยคือ ไม่ได้ใส่ตัวบายมาตัวกันบาย
クリティカルトリガー。
โอ้โห แล้วดูนะ คุณเห็นนะ
ドライブチェックね。
โอ้โห เบิ้ลคีไป
ドロートリガー。
โอ้โห ดอก็เบิ้ลดอ จั่วสอง เงียบเงียบ ห้าหมื่น สามคี
ヴァンガードにアタック。
ไม่ไหวว่ะ
ノーガードね。
ผมปล่อยเลนหนึ่ง เพราะว่ามือกาดไม่ไหว
ダメージチェック。
ต้องขอ trigger มาช่วยหน่อยโอเคถ้าจั่วด้วย
ドロートリガー。
persona จะดีมาก จั่วด้วย persona จะดีมาก โอเคจั่ว persona นั่นดี
ダメージチェック。
นั่นดีโอเค
クリティカルトリガ
ได้อีก trig หนึ่ง ถือว่าโอเคนะ turn หน้า turn หน้าก็ปิดไม่ได้อยู่ดี แต่ว่ามือเขา
ー。
ก็น่าจะแหกพอควรนะครับ
ヴァンガードにアタック。
แถม turn หน้าเราน่าจะเล่นได้ด้วย อ่ะ ตัวนี้ประกาศ
ガード。
เคอาดู โอเค skill van นะครับ เข้า main เออ skill van มันเข้า main นี่หว่า
ターンエンド。
มันจะยกตัวที่อยู่ใน bind zone ขึ้นมือใช่ป่ะ
私のターン。
เออโอเค
ドロー。
ไม่ได้เล่นไม่ได้ขนาดนั้นนะ อ่ะ เราก็ ride ครับ
ペルソナライ
เพอร์โซนาไลโด มับ จั่วหนึ่งครับแล้วก็ เมื่อเข้า main phase จั่ว heal กูถามจริง
ド。ここからが本当の戦い。
skill ครับ
スキル発動。
สกิลหรืออาร์สโดเอาบายขึ้นมือแล้วก็บาย top deck หนึ่งใบ
バイン ド
ก็ยังเป็นปีกดำอยู่กูถามจริงเพื่อน แต่ไม่เป็นไรผมเล่นผมเล่นอย่างนี้ได้ผมผมผมจะวนเอาเกรดสามตัวนั้นขึ้นมา อันนี้ได้ไม่เป็นไรนะครับอ่ะวนเลยแล้วกันคอครับ คอไม่ได้ด้วย วนไม่ได้ด้วย วนไม่ได้ครับแม่งต้องมี มันต้องเป็นปีกขาวซึ่งตอนนี้มันเป็นปีกดำมันวนไม่ได้เว้ย แล้วกูก็ทิ้งมันลงดอกไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย ใช่ไหมใช่มันอยู่ในดอกแล้ว มันอยู่ในดอกแล้วทุกคน มันมันอยู่ในดอกแล้ว เล่นเหี้ยอะไรไม่ได้เลย เล่นเหี้ยอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ทำไมฟ้าแม่งไม่เป็นใจเลยวะ โอ้ เอาแวนออกก่อนเลยแล้วกัน
ヴァンガードにアタック。
ไอ้เชี่ยแม่ง ผมก็ลืมไปคิดแต่ว่ามันวนได้ไงก็เลยทิ้งไปลืมนึกไปว่าไอ้เชี่ยมันต้องเป็นปีกขาวก่อนมันถึงจะวนได้
発動。完全ガード。
เรียบร้อย
ドライブチェック。
กูจะเกลื่อนจริงๆว่ะไอ้เชี่ยเอ้ย แล้วดูแม่งเป็นเลขคี่ไม่ เป็นเลขคู่สิ
ドライブチェック。
ไม่ได้คู่ไม่หยุดเลยกูอยากได้เลขคี่บ้างบายเป็น persona กูยังไม่โกรธขนาดนี้เลย ไอ้เชี่ย โอ้ my god เอาผมตีแวนไปหมดเลยแล้วกันนะ
ヴァンガードにアタック。
นี่ก็น่าจะแตก
ガードするわ。
เว้นแต่เราจะได้ over เว้นแต่เราจะได้ over หรือเขาได้บอร์ดนะครับเราก็จะยังพอมีโอกาสรอด
ヴァンガードにアタック。
อยู่บ้างนะ
ガード。
มันเอาใหญ่เลยว่ะ
ไม่น่ารอดดูทรง
เชี่ยแพ้แน่เลย
ターンエンド。スタンドアンドドロー。
รู้งี้ซ้อมก่อนสักตา อันนี้คือไม่ได้ซ้อมนะลืมลืมซ้อมหลังจากที่ไม่ไม่ได้เล่นมาพักหนึ่งไม่ได้ซ้อมเลยมาถึงก็จัดเลยอัดเลย
スキル発動。
นะครับ แล้วกดผิดด้วยไงไปเจอแบบเจอตึงเจอเจ๊ตึงเลยอ่ะโหผมชอบเจ๊นะแต่ทำไมเจ๊ต้องมาตึงใส่ผมด้วย
ヴァンガードにアタック。ネルトリンガーのスキル発動。
เฮ้ยแต่เขาบายไม่ครบห้าใบนะครับเขาจะบายได้แค่สี่ใบเพราะว่าไอ้อุกกาบาตสีม่วงอันนั้นอ่ะมัน บายเท่ากับสองใช่ป่ะ อู้แล้วบายแค่
発動。
บายแค่ใบเดียวเท่ากับว่า บายอุกกาบาตแค่สองใบนะครับ
バインド。
เฮ้ยถือว่าเฮ้ย กูรอดนะอย่างเงี้ยกูรอดนะเจ๊ เจ๊ผมรอดนะ ผมรอดหรือไม่ ไม่
หวังอะไรอยู่
<laughs> ได้หนึ่ง ได้หนึ่งเจ๊ได้หนึ่ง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 
ガード。
ได้หนึ่งมาผมตาย
ドライブチェック。
แล้วแม่งก็จะเป็นชี้นั่นไงกูว่าอะไรสัตว์
クリティカルトリガー。
สมพรปาก เฮ้ยไม่ต้องห่วงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้ออก
ドライブチェック。
เอ่อฮิลแล้วก็โอเวอร์ไป มาดู
หวังอะไร
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยนี่มันปีใหม่แล้วเนี่ยฮิลแล้วก็โอเวอร์
邪魔者は全て押しつぶすわ。
แน่นอน แม่งไง
โอเวอร์โคซิ่ง
ดูจงดูฉันจะได้ออกฮิว
ダメージチェック。ドロートリガー。
ไอสัตว์ดอ
ไหนฮิว
ไอเหี้ยไหนฮิว อย่าบอกนะว่าจั่วได้ฮิวจั่วได้คี
いいヴァンガードファイトでした。
โอเค ครับ
ศรัทธาสลาย ความเป็นตายไร้เรียงเป็นทาง
どの
ประมาณนี้แล้วกัน นะครับสำหรับ S ชื่ออะไรนะ ปีกดำนะครับโอเค
ทำรัก
อืม หลังจากนี้เออก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้
ชอบทำมามากพอแล้ว
<laughs> น้องน้องช้ำมามากพอแล้วนะครับโดนอย่างหนักหน่วง เรียกได้ว่าไม่ให้น้องได้พักเลยทีเดียวนะฮะก็ เอ่อคนที่ดูมาถึงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับกันให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้อง ปีกดำช้ำรักคนนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะพูดผิดพูดถูกพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ